ใจหรือเปล่านั่นคือความจริงที่ฉันอยากรู้ติดอยู่ในใจแต่ไม่อยากถามกลัวรักมันไม่ไหว
ระวัง โอเคไหมอย่างนี้น่าจะลองดู play safe ดีกว่าเพราะว่า
ได้ครับ
ต้อง acting มันจะค้างนานเกินไป
ใช่ค้างนานเกิน นะครับอ่ะ pause อ่ะเพลงเดี่ยวมา
หรือทำค่อยทำเล็ก ชาก่อนเลยก็ดูเตาก่อน
เอาเอาได้
มา
ต่อไม่หนึ่งนะ
ต่อไม่
ไม่หนึ่ง
yes
มา
ระวังลูกก็จะ
ครับ ต่อมา ไม่ถามยังดีสักกว่า
กว่า
กลัว
ไม่ทำว่าทำดีสุด
ดีสักกว่า
โอ้ยดังวะ
เดี๋ยว ร้องให้
เฮ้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 
พอดีป่ะดนตรีขนาดนี้
มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์แตกต่างกับฉันที่มองว่ารักคือความสุขอาจจะในบางครั้งอาจจะเจ็บบางที
มีปากกาไหมลูก
แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา
โอ้
หากจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอรักด้วยการไม่หวัง
เข้าไป
อะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่
อ่า
ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่
ดี
ก็มีความหมายมากมายจริงๆขอเสียงคนน่ารักหน่อยได้ไหมครับ ความพยายามที่ทำเพื่อเธอ
หันมาทางนี้หันมาทางนี้
ขอ
หันมาทางนี้
ต่อไป แค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา ก็ชื
ได้ยินเสียงตัวเองไหม่
นใจ
ได้ยินนะ
หากวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง คงจะคุ้มค่ามากมายหากจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ
ซ้อมไว้ซ้อมไว้ซ้อมไว้
รักด้วยการไม่หวังอะไร
ดีลูก
ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอรักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะมีบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาหากจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ
พอส เสียใจเย้เย้เย้โน้ตให้เคลียร์หน่อย
Yeah, yeah, yeah.
คราวนี้เย้เนี่ยให้มันเหมือน improvise จริงๆอย่าให้เหมือนของเจมส์เข้าใจใช่ไหมให้เหมือนตั้งใจอันนี้มันตั้งใจไป เย้เย้เย้มันดูตั้งใจอ่ะเย้เย้เย้ อาจจะแบบว่าใส่ลมหน่อยก็ได้เลย
Hey, yeah, yeah.
นะครับ คราวนี้ สนุกได้อีก Tao
ครับ
ครูว่ายัง ฮุกมันยังอีกอะ อย่างน้อยฉันก็ได้รักเธอรักที่เธอตัดคำหน่อยรักด้วยการไม่หวังอะไร
รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น
สั้นๆดี
น้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ
ดี
รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่
ดี
และมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะในบางครั้งอาจจะเจ็บบางที
ดี
แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา
ดี
หากจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ
ก็ได้นะเอาแบบให้มันเป็น feel อะ ดูเป็น feel แบบ feel improvise ไม่ใช่ feel ตั้งใจอะ
ครับ
โอเคขออีกรอบหนึ่ง เอาใหม่ ลองดูเผื่อแบบสนุกอารมณ์มาลองกระโดดดิลองนี้เผื่อไว้มันไม่ต้องกระโดดก็ได้ไงแต่มองแล้วมันน่าจะกระโดดเนาะ
คนเยอะบิว
บิวอยู่แล้วลองดู เราถอยอีกไหมให้เขาเผื่อเขาจะอะไร
มีใครบางคน
โอเค
ไม่เคยนิยา
ได้ยินเสียงตัวเองไหมนั่นน่ะ
ม รักคือความสุข แตกต่างกับฉันที่มองว่ารักคือความสุข
ปิดคำด้วย
อาจจะในบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา หากจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการ อะไรทั้งนั้น
จังหวะ
อย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอรักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ
ระวังนะอย่าเอามือปิดไมค์อย่างนี้นะลูก มันจะไม่ได้ยิน
ความพยายามที่ทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไป แค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา ก็ชื่นใจ หากในวันพรุ่งนี้จะตอบตกลง คงจะคุ้มค่ามากมายหากจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ
จังหวะจังหวะ
รักในการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ
จังหวะ
รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะในบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาหากจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ
เรื่อยมา เห็นไหมพอกระโดดปั๊บมันมีแบบนิดๆอ่ะที่มันจะไม่ค่อยลงอ่ะ
ครับ
อย่างน้อยฉันตอนกระโดดมาทางเนี้ยเห็นไหม ไปตั้งแต่คำว่าไอ้นี่เลย ในวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลงไปตรงนั้น
หากในวัน
หากในวัน
พรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง
คงจะคุ้มค่ามากมาย
หากจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ
ฮุกสุดท้าย
อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวัง
เนี่ย รักมันยาวไปลูกแบบรักรัก รักเธอรีบตัดหน่อย เธออะเธออะ
อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร
ดี
ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่
ดี
และ มีความหมายมากมายจริงๆอาจจะในบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาหากจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ
เออเท่แล้วเท่แล้วเท่แล้วไว้เท่แล้วชอบแล้ว เออ มันต้องเต้นเยอะกว่านี้นะครูว่านะตอนนี้เหมือนถ้าเกิดมันจริงๆแล้วอ่ะมันน่าจะเต้นเยอะกว่านี้เวลาที่มัน
ครับ
feel คนเยอะๆแล้วถ้า Tao อารมณ์มา Tao ต้องลองนึกจินตนาการตอนนั้นดูให้มันบวกเข้าไปอีก เพราะครูมันเหมือนว่า มันก็ยังเต้นไม่สุดว่ะ ไม่ใช่ครูจะบังคับให้เราเต้นแต่ว่าด้วย feel เราวันพรุ่งนี้มันน่าจะเยอะกว่านี้ป่ะใช่ไหม Kacha
พอเจอคนดูเจอ
มองจากอย่างนี้แล้ว
ผมว่าโดดทั้งฮุกแน่เลย
โดดจริงๆเขาอยากเล่นกับเขาอ่ะ
ใช่ ใช่ ครูว่าต้องโดดเยอะกว่านี้ขอสุดท้ายขอรอบหนึ่งเดี๋ยววนกลับมาเดี๋ยววนกลับมา Kacha มา
ได้ครับ
ไปลองจินตนาการดูนั่งลองอย่างเงี้ย
เราเสียบไปที
โอ้ไม่มีแล้วใช่ไหม